บ้าไปแล้วท่านผู้ชมมอเตอร์ไซค์แต่ว่าเอาเครื่องเรือมาใส่นะครับ670 ซีซีมีที่ไหนเอาเครื่องเรือมาผสมกับเครื่องยนต์ของโนวานะครับนี่นะฮะเห็นไหมฮะเครื่องโนวาเอามาผสมกับ เครื่องเรือแล้วอยู่บนมอเตอร์ไซค์แปลกไหมล่ะเดี๋ยวอยากจะรู้ว่ามันพิเศษยังไงเดี๋ยวจะให้พี่นี้นะครับมาสาธิตให้ดูเห็นบอกว่ามีสตาร์ททั้งหมดด้วยกัน3ระบบแต่จะมีระบบไหนมาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์เครื่องเรือ นี่เดี๋ยวพี่นิดจะสาธิตให้ดู มอเตอร์ไซค์3ระบบเครื่องเรือผสมกับไอ้ที่เครื่องโนวาที่เอามาทำอะไรนะพี่
ก็คือเป็นเอาแค่เกียร์มันมาชนกับเครื่องเรือ
โอ้
เพราะว่าเครื่องเรือมีแต่เพลาไม่มีระบบเกียร์ไม่มีระบบคลัตช์
ผม อ๋อ
ไปขอยืมเขามา
ยืมโนวามาใส่ว่างั้นให้มันมีเกียร์ว่างั้น
ใช่ครับ
ลองดู3ระบบระบบที่ระบบแรก
ระบบแรกให้ดูไฟฟ้าก่อน
ไฟฟ้านะฮะ
อันนี้ผมดึงโช้คเรียบร้อยแล้ว
สตาร์ทมือนะ
สตาร์ทมือเกียร์ว่างแล้วไหม
เกียร์ว่างแล้ว
เกียร์ว่างแล้วเข็นดูก่อนถ้าไม่มีอะไรบอก
เข็นดู <laughs> เริ่ม
รอบจังหวะไม่ได้งั้นข้ามไปเลยแล้วกัน
ไม่เป็นไร ข้ามไป
เราเป็นมือดึงแทน
มือดึงนะครับ
มือดึงต้องเป็นมือขวาอ่ะ
3 4
1 2 3
โอ้โห นี่ดึงจนแขนข้างหนึ่งบวมไปแล้วนะ
การเพิ่มแม่มัด
โอ้โห
ข้างเดียวเลย
โอ้โห
ประมาณนี้
ประมาณนี้
โอเค
ระบบสุดท้าย
ระบบอีกระบบหนึ่งท้ายสุดก็คือ
ที่ผมงงว่ามันเครื่องมันอยู่นี่แต่
ห้อง
ไอ้คันสตาร์ทมันอยู่นี่
ใช่ครับก็คือ
คิดได้ไงคิดได้ไง
เราเอาไอ้ชุดไฟอะครับแกนชุดไฟก็คือข้อเหวี่ยง
ครับ
ไปฉุดตัวมัน อีกทอดหนึ่ง เพื่อให้มันสตาร์ทได้
โอ้ ไอผมก็ไม่เป็นช่างนะผมฟังนี่ผมก็งงแล้วนะแก
หนึ่งติด
สอง
ติด
เฮ้บ
ไม่ติด
<laughs>
เอาอีกทีหนึ่งติดสองติด
ไอเฮ เฮ้บ อ่ะไฮ
แน่นอน
มาแล้วมาแล้ว โอ้โห นี่ช่างนี้อยุธยานะครับ
ครับผม
สุดยอดจริงๆโอ้โห
ขออีกทีเผื่อฟลุก
ขออีกทีขออีกที
เพราะว่าเราเล่นมันเยอะๆแล้วเราไม่ขี่เนี่ยไฟมันชดเชยเข้าแบตเตอรี่
อ่ะฮะ
หนึ่ง สอง สาม
<laughs> โอ้โห นี่แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับท่านผู้ชมดูนะฮะเครื่องเรือกับเครื่องโนวาแล้วแกเอามามิกกันผสมกันแล้วมาอยู่บนมอเตอร์ไซคันนี้นะครับสุดยอด
ปกติเครื่องมันอยู่อย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
เราจับมันตั้งขึ้น
สุดยอดจริงๆโอ้โห
ให้มันแคบแค่นั้นเอง แล้วก็มีน้ำมันเกียร์เลี้ยงอยู่นิดหน่อย
นี่แหละ เขาบอกว่าช่างไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก สุดยอดพี่นี้ขอบคุณครับ
ครับ
เฟี้ยวอ่ะ